ควรจะปิด NGO ในเมืองไทยไหมครับ หลายประเทศเขาก็ปิดกัน ทำไมเมืองไทยถึงปล่อยให้มาอยู่เบื้องหลังก่อความวุ่นวายนะคะ อ่า ก็อันนี้ในในตัวคอมเมนต์นี้ไม่แน่ใจว่าอาจารย์พอจะมีคำแนะนำอะไรได้ไหมคะ
ครับต้องถามมีหลายหลาย หลายกลุ่มที่ล่อแหลมอยู่พอสมควรนะครับล่อแหลมทั่วไปอย่างเช่นไม่ทำตามกฎหมายไทยไม่มีใบอนุญาตอันนี้มันไม่ค่อยดีแล้วก็จ้างคนที่มีปัญหาเยอะบางคนมีปัญหาถึงขั้นต้องหนีไปอยู่เมืองเมืองอื่นเนี่ยอันเนี้ยต้องต้องคุยกันว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำตามกติกาเนี่ยต้องขอขออนุญาตดำเนินการตามกฎหมายไหมนะครับและการดำเนินการกฎหมายก็มีหลายขั้นตอนก่อนที่จะไปปิดหรือให้เขาออกเนี่ยมันก็ต้องให้โอกาสเขาแต่ว่าใช่ครับต้องดำเนินการ
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายจริงจังถ้าเราเห็นว่ามันไม่เป็นไปตามกฎหมายไทยไม่งั้นจะเป็นสองมาตรฐานทำไมทำได้ทำไมคนไทยทำผิดกฎหมายไม่ได้ ใช่ไหมครับทำไม NGO ไทยทำผิดกฎหมายไม่ได้มันก็ต้องมาตรฐานเดียวกันแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมีหลาย NGO ที่ดีมาก นะครับที่ช่วยเราทำงานในเรื่องต่างๆนะครับเยอะมากเลยนะครับยกตัวอย่างแทบไม่หวานไม่ไหวภาคใต้ก็เยอะบ้านเกิดผมเพราะฉะนั้น ไม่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 ต้องเหวี่ยงแหนะครับพี่ พี่ สดาง ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ก็ ก็มีอะไรในดวงใจก็หลังไมค์ก็ได้ครับส่งมาว่าอยากจะปิดใครแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเพิ่มแต่ว่า บางทีมันมีหลายเรื่องที่ซับซ้อนอยู่ครับแต่ว่าต้องบังคับใช้กฎหมายจริงจังแล้วก็สองกฎหมายใหม่เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะครับถ้าทำจริงจังนะครับ
ค่ะ ตอนนี้มีพี่รักนะคะมาเสริมนะคะว่ามี Amnesty กับ เอ็น อี ดี ค่ะที่อยู่ในใจ
อ่ามีมีแล้วใช่ไหม คือ Amnesty นี่ก็ซับซ้อนหน่อยนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมก็ทำงานอยู่เยอะนะครับอ่ามี
<laughs>
Amnesty ไทยกับ Amnesty International นะครับแล้วเหมือนกับเป็น กาชาดนะครับแต่ละ chapter มันไม่ค่อยทำงานด้วยกันมันมันมันอิสระต่อกัน Amnesty สอง Amnesty นี่ก็เคลื่อนไหวต่างกัน นะครับ Amnesty International ก็เป็นระบบหน่อยควบคุมมาจากต่างประเทศนะครับเข้าระบบ Amnesty ไทยก็เพิ่งตั้ง ตั้งระบบขึ้นมามีปัญหาปั่นป่วนอย่างที่เป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้นสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันตอนนี้เราก็ขอให้ทั้งสองอันเนี่ยทำงานร่วมกันก่อนได้ไหมคุณโลโก้เดียวกันเนี่ย คุณ ถึงจะเป็นแฟรนไชส์แต่ว่าพอคุณทำแบบนี้มันก็จะ อาจจะเกิดภาพลักษณ์สวนทางกันหรือเปล่านะครับอันนี้เขารับไปแล้วเขารับไปบอกว่าเขาจะไปดูว่า ว่าเขาเขาจะหนึ่งเขาจะให้มัน ให้มันสอดคล้องกับกติกาสากลจริงๆได้ไหมนะครับเพราะว่า Amnesty International ปัญหาน้อย นะครับผมก็มีเพื่อนทำงานอยู่เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่าสองก็ต้องเข้าใจนะครับว่า สาขาประเทศไทยเนี่ยมันจะมีพวกน้ำพริกน้ำปลา มันจะไม่ใช่นมเนยเพราะฉะนั้น flavor มันนะครับ มันจะออกแนวไทยๆเพราะฉะนั้นงานของ Amnesty ไทยเขาจะเป็นอะไรที่ เจาะลึกเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ การเมืองไทยอะไรต่ออะไรเยอะหน่อยใช่ไหมครับภาคใต้เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเปิดพื้นที่ แล้วอาจจะต้องเข้าไปร่วมประสานงานทำงานทางราชการไทยอาจจะต้องเข้าไปประสานงานมากกว่าที่เข้าไปประสานงานเพื่อดำเนินคดีอะไรอย่างนี้นะครับควรจะไปประสานงานทำงานกันนะครับแล้วจริงๆผมก็เจอตัวบุคคลทั้งสององค์กรโดยภาพรวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับรู้จักกันดี แต่พอออกไปทำงานแล้วมันเกิดความปั่นป่วนก็กลับมาแก้ ทางที่ดีก็ควรจะตั้งคณะทำงานเพื่อช่วยทำงานอย่างที่เราตั้งในเรื่องภาคใต้ครับช่วยช่วย เอ็น จี โอ ทำงาน แล้วก็
ค่ะ
เหมือนกับเรื่องประมงนะครับตอนแรกก็มาประเมินเราต่ำๆเรื่องจะให้ธงแดงเราพอเราเชิญมาทำงานอย่าง อี เจ เอฟ อะครับ Environment Environmental Justice Foundation ซึ่งเป็นคนให้เรตติ้งประมงเราแย่มากตอนหลังเราเชิญมาทำงานร่วมกันเลยซึ่งตอนแรกก็ไม่ยอมนะครับราชการไม่ยอมตอนหลังพอร่วมทำงานกับเรา
อืม
รับจ็อบเราไปแล้วก็ส่งข้อมูลให้เราประเมินเราดีขึ้นมากครับอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงเราก็แก้แล้วเข้าไปพูดให้เราเลย
อืม
แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องธงแดงธงเขียวประมงแล้วน้อยมากแต่มันก็มีผลกระทบกับประมงไทยนะครับต้องต้องไปแก้เหมือนกันรัฐบาลใหม่จะต้องไปต่อรองกับยุโรปใหม่แล้วก็ผ่อนผันเรา
อืม
ยกระดับได้แล้วต้องผ่อนผันเราด้วยนะครับเพราะว่าหลายประเทศก็เกเรกว่าเราอีก
ค่ะ อืม
เรากลายเป็นเด็กดีเกินไปทำให้คนไทยเดือดร้อนก็ต้องปรับอีกทีนึง ก็ก็ทำได้นะครับแล้วก็ถ้าไม่ทำจริงๆก็เดี๋ยวค่อยค่อยดำเนินการตามกฎหมาย แบบเคร่งครัดก็ได้นะครับแต่ว่ากฎหมายก็ต้องรักษาไว้
อืม
แต่ว่าต้องคุย
ค่ะ
คุยคุยกันให้ดี แต่เขาบอกว่าอาจารย์เขาคุยหลายรอบแล้วเขาไม่รู้เรื่องจะต้องถึงเวลาแล้ว
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ก็ให้ฝ่ายบริหารตัดสินใจไปแล้วกัน